สวัสดีครับอาจารย์หนุ่มครับวันศุกร์ที่หนึ่งธันวาคมนะครับ ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีเราดูภาพรวม XAU ภาคค่ำนะครับ XAU ตอนบ่ายนะเด้งแรงนะครับแล้วก็ ภาคค่ำย่อลงมานะครับเดี๋ยวเราดู ภาพเมื่อตอนกลางวันนิดนึงนะครับ กลางวันเนี่ยนะครับก็ คาดว่าเขาน่าจะย่อแล้วก็ขึ้นไปทาง สองพันสี่สิบห้า สองพันสี่สิบเจ็ด นะครับหรือสูงกว่านะครับ เมื่อกลางวันน่าจะขึ้นไปถึงสี่สิบเก้านะ พอไปถึงสี่สิบเก้าเนี่ยครับก็ถอยลงมานะครับเมื่อกลางวันร้อยบายไปประมาณโซน สามสิบเก้า สามสิบเจ็ดนะ นะครับเมื่อเขาผ่านไทยมานะครับมันมีโอกาสที่จะไปติดโซนสำคัญ นะครับแล้วจะถอยลงมานะครับแต่ว่า ไอชุดที่ถอยลงมามันถอยลึกไปนิดนึงนะครับก็กำลังดูอยู่ว่า มันจะมีเด้งให้เราออกหรือเปล่านะครับ แล้วก็ถ้ากรณีที่ย่อไม่หลุดมันน่าจะเด้งกลับได้ไหมนะครับ ล่าสุดนะครับวันนี้เรามีอีเวนต์สำคัญอะไรบ้างนะ เดี๋ยวเราดูอีเวนต์กันนิดนึงนะครับ ที่ผมส่งแคปรูปล่าสุดไปนะครับ เป็นเป็นตัวเลขของ ดอลลาร์แคนาดานะครับซึ่งตัวเลขออกมาเนี่ยมันเป็นเป็นบวกกับดอลลาร์ นะครับแคนาดานะครับคาดว่าจะมีเอฟเฟกต์เข้ามาใน ดอลลาร์สหรัฐบ้างเล็กน้อยนะครับทีนี้ถ้าดอลลาร์สหรัฐมัน ถ้ามันย่อลงมา XAU อาจจะเด้งบ้างนะครับแต่ว่าถ้ามันสะท้อนน้อยๆเนี่ยนะ ยู เอส ดี ก็จะขึ้นไปแนวโน้มหลักของเขานะครับ วันนี้เรามีอีเวนต์ถัดไปอยู่ตอนสี่ทุ่มนะครับแล้วก็วันนี้มี ประธานของเฟดมาพูดนโยบายทางการเงินด้วยนะครับอันนี้อันนี้อันนี้จะผันผวนได้สูงนะ ตอนห้าทุ่มนะครับตอนสี่ทุ่มเนี่ยมันเป็นตัวเลขชัดเจนมันดูง่าย นะครับแต่ตอนห้าทุ่มเนี่ยดูเขายากนะครับว่ามันเป็นคำพูดนะครับบางทีก่อนระหว่างที่เขาพูดหลายนาทีเลย นะครับนักลงทุนรายใหญ่เขาก็จะ action บางอย่าง นะครับ ในระยะ ตอนที่เขาตีความได้หรือว่าเขาจะทำอะไรบางอย่างตอนนั้นนะครับ ก็จำเป็นต้องดูสองช่วงเวลานี้นะ นะครับทีนี้เราไปดูกราฟล่าสุดกันนะครับ กราฟล่าสุด XAU นะครับดูใน time frame สิบห้า นาทีนะครับก็ เมื่อกลางวันเนี่ยมันขึ้นไปติดโซนสำคัญพอดี นะดูเลขดูออกไหม สองพันสี่สิบเก้า สองพันห้าสิบ โดยประมาณ นะครับทีนี้ พอเขาขึ้นไปเสร็จเขาถอยลึกลงมาเนี่ยอันนี้มองว่ามันลงเป็นเทรนด์นะชัดแหละแต่ว่า ตอนนี้ไอ้ตัวเลขของดอลลาร์ ของแคนาดามันมีผลเป็นบวกนะครับมันอาจจะมี เด้งสั้นๆไปก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวตอน สี่ทุ่มดูอีกทีว่ามันเด้งผ่านโซนสำคัญไหม นะครับถ้ามันเด้งไม่ผ่านโซนสำคัญเช่น นะครับ เราอาจจะวัดจาก high ก่อนหน้าแล้วก็ low ก่อนหน้านะครับ ถ้ายังไม่ทำ low ต่ำกว่า low เมื่อกี้นะ สามสิบสี่ นะครับ อาจจะมีเด้งสั้นๆทางนี้ ถ้ามีเด้งนะครับ คนที่ติด buy โซนพวกนี้นะ นะครับ ถ้าเราจะปรับพอร์ตก็ พอเป็นไปได้ประมาณสัก สี่สิบสอง สี่สิบสามจุดห้า นะครับ ก็ ถ้าเอาชัวร์นะครับ เด้งปรับพอร์ตก่อนก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าใครเพิ่ง buy ไป เราจะถือต่อเมื่อเขาผ่าน high สองพัน ห้าสิบ ไปก่อนนะครับ ทีนี้ถามว่า มันมีโอกาสจะเป็นแบบไหนนะครับ ก็มีโอกาสเป็นทั้งสองอย่างนะครับ เพราะว่าถ้ามันเป็นลักษณะของการเด้ง นะครับ ก็อาจจะยังไม่ผ่าน สี่สิบสามจุดห้า นะครับ ถ้ามองทางซ้ายเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นโซนต้านได้ นะครับ มันอยู่ที่เจ้าก็นะ ถ้าเจ้าเขาไม่เอาขึ้นน่ะ มันอาจจะไป test แล้วมันลงมาใหม่ นะครับ แต่ลักษณะของการ ถ้าเขาเด้งกลับไปแล้วก็เขายังไม่เอาขึ้นก็จะถอยออกมานะครับ เราไปดูรู้อีกทีว่ามันจะหลุด low ก่อนหน้าไหม ถ้าไม่หลุดก็จะกลับไปอีก วงจรก็ประมาณนี้ก่อนนะ นะครับ ผมอยากเห็นตัวเลขตอน อ่าสองอ่าสี่ทุ่มก่อนนะครับ แล้วก็ถ้าเห็นสี่ทุ่มเนี่ยน่าจะตอบอะไรมากกว่านี้นะครับ เบื้องต้นก็ อ่า XAU นะครับ ในภาพที่ใหญ่กว่าเนี่ยอาจจะมองว่ายังเป็นย่ออยู่ นะครับ ถ้าตราบใดยังยืนเหนือ low ของเมื่อตอนเย็นได้นะ ก็อาจจะมีเด้ง นะครับ แต่ว่าถ้าหลุดตรงนี้ลงชัวร์นะ เนี่ย ถ้าหลุดตัว สามสิบเนี่ยค่อนข้างจะมั่นใจว่าจะลงนะครับ มันอาจจะมีลักษณะของการ ทิ้งหลุดมาอาจจะมีเด้งบ้าง ถ้าจังหวะที่มันเด้งเนี่ยครับ อาจจะต้องปรับพอร์ตก่อนเลย นะครับ เพราะ ถ้าลงมา test low ขนาดนี้แล้วครับ รอบหน้ามันเด้งไม่ไกลมันจะลงมาใหม่ลึกๆเลย นะครับ แต่ถ้าถามตอนนี้ผมคิดว่ายังเป็นไปได้อยู่จะเด้งประมาณนี้นะ คือผมพูดล่วงหน้าไปสองช็อตสามช็อตนะ เพราะว่า อีกประมาณสักชั่วโมงกว่ามันจะมีข่าวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมอัปเดตอีกทีแล้วกัน นะครับ อ่า ถ้างั้นนะไอเดีย XAU นะครับ ล่าสุดเลยนะครับ มองว่ามีโอกาสจะเด้งสั้นๆนะ ทางนี้ นะครับ ลักษณะของการที่เขายก high ในชุดเล็กๆเนี่ย ก็จะพอเด้งให้เราปรับพอร์ตได้ประมาณ สี่สิบสอง สี่สิบสาม เนี่ยสูสีนะครับ ถ้าอย่างนั้นก็ถ้าใคร buy ไปลองถือดูก่อน ถ้าใครติด buy โซนพวกนี้ก็พยายามปรับพอร์ตก่อนนะครับ แต่ว่าถ้าใคร buy มา ต้นทุนดีๆต่ำกว่า สามสิบ เนี่ย คุณจะถือก่อนก็ได้ นะครับ ภาพมันยังเป็นการ sideway ในกรอบสะสมนะ ที่ยก high ยก low ไป เมื่อกลางวันมันก็ไม่ new high มันก็มีถอยลงมา เราก็สับสนได้เหมือนกัน นะครับ แต่เบื้องต้นให้ พยายามปรับพอร์ตก่อนนะครับ เดี๋ยวตรงไหนเข้าใหม่ได้เปรียบหน่อย ค่อยค่อยวางแผนกันใหม่สำหรับคลิปนี้นะ XAU ภาคค่ำสวัสดีครับ